สำหรับช่วงถัดไปนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าท่านได้รับหนังสือโคราชของเราแล้วนะครับบางท่านได้อ่านแล้วนะครับก็อยากจะรู้ว่าโคราชของเรานั้นมาจากไหนวันนี้เราได้รับเกียรติจากบรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้นะครับท่านจะมาไขกระจ่างเรื่องนี้ขอเรียนเชิญคุณสุจิตต์ วงษ์เทศครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ และหลังจากที่ท่านบรรยายจบลงนะคะ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าใครท่านใดมีคำถามหรืออยากจะให้อาจารย์ไขข้อข้องใจเรื่องอะไรสามารถเขียนคำถามใส่กระดาษ แล้วให้กับเจ้าหน้าที่อยู่ด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณครับ ผมเริ่มเลยนะครับ หวังว่าท่านผู้มีเกียรติคงไม่รังเกียจ ที่ผมจะพูดคำหยาบบ้างเล็กน้อย เนื่องจากมันเผลอผมกลัวเผลอขออนุญาตไว้ก่อนแล้วก็ขอกราบขอประทานโทษไว้ก่อนนะครับ เวลาคงมีปัญหานะฮะ เมื่อเวลามีปัญหาผมก็จะต้องทำตัวให้ไม่มีปัญหาคือพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ แล้วก็ตอบคำถามให้เร็วที่สุดนะฮะ ก่อนอื่นผมกราบเรียน บอก ท่านพี่น้องทั้งหลายท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคุณขันชัยฝากมาบอกว่า ก่อนที่จะเริ่มพูดเรื่องเมืองโคราชของเราเนี่ย ท่านบอกว่าเมื่อแรกมีสัตว์บนโลก ไอสัตว์พวกนี้มันก็เลยนัดกันมาฮันนีมูนที่โคราช แล้วมันก็เหลือซากไว้ให้เราเห็นรู้จักอยู่ที่ที่คุณสุวัสดิ์บอกว่าไอ้ไม้กลายเป็นหินอะไรพวกนี้นะฮะ ความจริงแล้วบริเวณ ซากทั้งหลาย ที่เขตอำเภออำเภอเฉลิมพระเกียรติเดิมที่ชื่อท่าช้าง มันเป็นท่าช้างจริงๆเพราะมันพบโครงกระดูกช้าง หลายละหลายร้อยล้านปีหลายหลายล้านปีเนี่ยนะครับเป็นหมื่นหมื่นโครงเป็นหมื่นหมื่นชิ้น ถ้าหากเป็นต่างประเทศบริเวณนั้นทั้งหมดจะต้องอนุรักษ์เอาไว้สำหรับเป็น Open Museum ให้คนทั้งโลกมาดูซากช้างนะครับ พิพิธภัณฑ์ในโลกนี้เขาเห่อ ไดโนเสาร์ แต่ในโลกนี้มันไม่มีซากช้าง และเผอิญช้างที่พบที่โคราชเนี่ยมันเป็นช้างพันธุ์เดียวกับช้างปัจจุบัน มันไม่ใช่คนละพันธุ์นะครับไอ้นี่บอกข่าวไว้เฉยๆ ผมเตรียมเอามาพูดก็แค่นิทรรศการที่จัดไว้นั่นนะครับ ส่วนเรื่องยาวๆก็ไปอ่านเอาในหนังสือเพราะมันเยินเยอะยืดยาด ทีนี้เมื่อมีปัญหาเรื่องเวลาผมก็จะต้องรีบพูดให้ชัดๆเริ่มต้นก่อน เพื่อปรับความเข้าใจนะครับ คือผมประเภทฝ่ายตรงข้ามกับประวัติศาสตร์แห่งชาติ ประวัติศาสตร์แห่งชาติบอกคนไทยมาจากภูเขาอันไต ผมบอกว่าคนไทยอยู่ที่นี่ไม่ได้มาจากไหน คำว่าอยู่ที่นี่หมายถึงบริเวณ Southeast Asia นะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย หลักฐานมันตรงกันข้ามนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วมีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทางโซเวียตเขาเชิญผมไปกับคุณนรัตน์พงษ์ไพบูลย์ไปพูดเรื่องสุนทรภู่ที่โซเวียตผมขออนุญาตเขาไปเขาอันไต เขาถามผมว่าจะไปทำไมผมบอกว่าผมจะไปเยี่ยมญาติ เขาเห็นผมเป็นสัตว์ประหลาด เพราะมึงไม่มีญาติอยู่ที่นั่นหรอกนะเขาบอกไว้นะผมก็เลยไม่ได้ไปครับเพราะเนื่องจากเครื่องบินมันไปไม่ถึง เล่าให้ฟังไว้ก่อน รายละเอียดมีแยะผมเคยสัมภาษณ์คนที่แต่งตำราเรื่องคนไทยมาจากภูเขาอันไตนี้ลงในหนังสือศิลปะวัฒนธรรมตั้งประมาณสามสิบปีที่แล้ว แต่เหตุใดไม่ทราบนะครับที่ประเทศไทยไม่ยอมยกเลิกเรื่องภูเขาอันไตทุกวันนี้ก็ยังใช้ภูเขาอันไตเป็นหลักฐานอยู่ไม่มีคนไทยอยู่ที่เทือกเขาอันไตบอกซะก่อนนะครับ แล้วก็ไม่มีคนไทยอยู่ที่อาณาจักรน่านเจ้าบอกซะก่อนนะครับ อาณาจักรน่านเจ้าผมไปมาพร้อมกับคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์สำนักนายกรัฐมนตรีไม่เคยพบคนไทยที่น่านเจ้าและไม่เคยมีหลักฐานใดๆเลยที่เกี่ยวข้องกับคนไทย เพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ฟังอยู่นี้ได้เข้าใจร่วมกันว่า คำเรียกตัวเองว่าคนไทยเพิ่งพบครั้งแรกในสมัยอยุธยาครับ ประมาณพศสองพันพบเป็นลายลักษณ์อักษร อาจจะเรียกตัวเองมาก่อนหน้านั้นไม่ทราบ ศิลาจารึกสมัยสุโขทัยไม่เคยพบหลักใดเลยที่เรียกตัวเองว่าคนไทยครับ เพราะฉะนั้นที่ประวัติศาสตร์ไทยบอกว่าคนไทยอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้โกหกทั้งเพ เรียกตัวเองว่าคนไทยนะครับคุณอย่าไปตู่เขาว่าคนนั้นคนตรงคนไทยไม่ใช่ อย่างสิบสองปันนาเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นไตหรือ ไตคำนี้แปลว่าคนหรือชาว เช่นเป็นชาวโคราชเรียกว่าไตโคราช ไตโคราชกันเอง ไม่ได้หมายถึงคนไทยในประเทศไทย ต้องเข้าใจให้ตรงกันซะก่อนไม่มีนะครับ เพิ่งเรียกตัวเองว่าคนไทยเพิ่งพบหลักฐานในสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรประมาณพศสองพัน ก่อนหน้านั้นที่คนไทยเปล่าไม่ทราบ แล้วถามว่าคนไทยคนนั้นที่เรียกกลุ่มนั้นที่เรียกว่าตัวเองว่าคนไทยมาจากไหนเขาบอกว่าเขาเป็นลาวครับ เขาบอกว่าเขาเป็นไทยน้อย แล้วในเอกสารนี้บอกได้ว่าในประเทศไทยตอนนั้นมีไทยน้อยกับไทยใหญ่ไทยใหญ่อยู่ลุ่มน้ำสารวินไทยน้อยอยู่ลุ่มน้ำโขง หลักฐานสนับสนุนก็คือว่าสำเนียงหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นพูดเนอครับ หลักฐานสำคัญก็คือเจรจาโขนพระรามพูดกับทศกัณฐ์พูดด้วยสำเนียงสุพรรณสำเนียงเลยครับ หมายความว่าไงก็หมายความว่าในราชสำนักกรุงศรีอยุธยาและคนกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดพูดเนอครับ แล้วคนกรุงเทพอ่ะพูดเยื้องครับ คนอยุธยาตอนนั้นเขาบอกไอ้พวกห่ากรุงเทพเนี่ยไอ้พวกบางกอกนี่แม่งพูดไม่ตรงหรอกมันพูดเยื้องชิบหาย สำเนียงโคราชก็คือเหน่อชนิดหนึ่ง ในเอกสารหนังสือไอ้ที่ผมเขียนเอาไว้ในโคราชของเรานะครับ คนอยุธยายุคต้นอยุธยาประมาณพอก่อนพศสองพันประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยนี่แหละครับ มายึดลุ่มน้ำมูล โดยเอาลำตะคองเนี่ยเป็นฐาน ลำตะคองมันจะไหลตกแม่น้ำมูลเนี่ยบริเวณที่เป็นโคราชปัจจุบันก็คือทุกวันนี้เรียกว่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่เรียกท่าช้างนั่นแหละ ไอ้ที่ไปพบช้างไดโนเสาร์อะไรไอ้ช้างอายุเป็นล้านล้านปีนั่นแหละ มันเป็นบริเวณชุมทางสำคัญ คุมลุ่มแม่น้ำมูลที่จะไปไหลตกลุ่มแม่น้ำโขงเจอลุ่มแม่น้ำชี มันเต็มไปด้วยทรัพยากรทั้งคนและทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ในขณะเดียวกันมันเป็นเส้นทางเดินทัพลงไปตีเขมรที่เสียมราช นครวัดนครธม อยุธยาในสมัยต้นๆไม่ได้ยกทัพและเดินไปทางทิศตะวันออกออกอรัญประเทศสระแก้วแล้วไปตีนครไปตีนครวัดไม่ใช่นะครับ เขาจะต้องมาเอากำลังที่เมืองโคราช แล้วถึงจะตีตลบหลังลงไป ไอ้นี่คือฐานกำลัง แม่น้ำโขงเป็นฐานทรัพยากรที่สำคัญเป็นแหล่งทองคำกับทองแดง เราเรียกว่าสุวรรณภูมินั่นแหละสุวรรณภูมินะมีสองความหมายคือทองนะทองใช่ แต่ในสมัยสุวรรณภูมิไม่ทราบว่ามันหมายถึงทองคำหรือทองแดงยังอธิบายไม่ได้ยังตอบไม่ได้นะครับคำว่าทองมีสองความหมายทองเป็นภาษาตระกูลมอญเขมร ถ้าตระกูลภาษาไทยลาวเขาเรียกคำ อัตตปือห้อนคำหมายถึงเดอะโกหมายถึงโกตรงกับภาษาอังกฤษอย่างนั้น ถ้าทองเฉยๆเนี่ยมันเป็นความหมายถึงทองคำก็ได้ในความหมายภาษามอญเขมรในภาษาไทยเขาหมายถึงบรอนซ์ทองแดงก็ได้ หรือสำริดก็ได้ได้อีก เพราะฉะนั้นความหมายมันกว้างอย่าเพิ่งด่วนสรุปแค่นั้นแหละ ปัญหาที่มีมากในเรื่องโคราชก็คือว่า <coughs> ทุกคนจะงงหมดว่าไอ้โครงกระดูกที่มองเห็นอยู่นี่เป็นโครงกระดูกคนไทยหรือเปล่า ขอประทานโทษมันจะเป็นคนอ่ะมันจะเป็นใครก็ตามใจเถอะครับมันเป็นคนแน่ๆ และไอ้คนที่เราพบนั่นแหละที่พบโครงกระดูกน่ะเขาคือบรรพชนของคนทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็น Southeast Asia หรือดินแดนบริเวณ mainland คือผืนแผ่นดินใหญ่ ที่เราเรียกว่าสุวรรณภูมิทุกวันนี้นะครับรวมทั้งโคราชด้วย ปัญหาของประเทศไทยก็คือว่าประวัติศาสตร์ไทยเป็นประวัติศาสตร์ชนชาติไทย ก็ชนชาติมันยังไม่มี สามพัน ปีที่แล้วอะ สมัยสุโขทัยชื่อชนชาติมันชื่ออะไรก็ไม่รู้คนสุโขทัยเรียกตัวเองว่าอะไรก็ไม่มีใครรู้ศิลาจารึกไม่ได้บอกนะครับ จารึกสมัยสุโขทัยมีสี่สิบห้าหลัก อย่างมากไม่เกินห้าสิบหลักไม่เคยบอกสักคำว่าคนสุโขทัยเรียกตัวเองว่าคนไทย มีแต่ครูสอนประวัติศาสตร์เมฆขึ้นมามโนอ่ะ เรียกนิมิตนิมิต ว่างๆไปฝังลูกนิมิตซะบ้างไป ผมผมจริงคือเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนว่า คนที่ขุดพบทั้งหมดคนที่เคยอยู่มาดั้งเดิมเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครบ้าง แต่ทั้งหมดนั้นเป็นบรรพชนคนไทยทั้งหมด และเป็นบรรพชนคน Southeast Asia ด้วย นิทานก็มีอยู่ให้เห็นเพียงแต่สังคมไทยด้วยการศึกษาไทยเนี่ยทิ้งนิทานกำเนิดมนุษย์ในน้ำเต้าปุงออกมาห้าพี่น้อง พี่คนโตสองคนผิวดำคนพี่น้องสามคนผิวเหลือง คือเขากำลังจะบอกว่ามันมีทั้งพวกตระกูลขาที่พูดภาษามอญเขมรพูดภาษาไทยลาวพูดภาษาเวียดมงยาวอะไรก็ตามที่ทั้งหมดที่อยู่บนดินแดนนี้เป็นเครือญาติพี่น้องท้องน้ำเต้าเดียวกันทั้งหมด แต่เรามาหลงลัทธิล่าอาณานิคมแบ่งแยกประเทศนั่นไอเป็นไอคนละประเทศคนละเชื้อชาติคนละกลุ่มไอ้นี่เรามาหลงทีหลังนะครับ เรามาหลงเมื่อมันเป็นรัฐชาติแล้วรัฐชาติมันเพิ่งเริ่มต้นเกิดเมื่อประมาณรัชกาลที่สี่ แล้วมาสำเร็จเมื่อประมาณรัชกาลที่หกเป็นจริงเป็นจังเมื่อจอมพลปพิบูลสงครามเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นประเทศไทยเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แก่ผมไม่กี่ปีหรอก นะฮะขอให้เข้าใจสมัยเท่านั้นเองผมจะรีบพูดรวบรัดมีอะไรขึ้นอีกไหมฮะมีคำถามหรือเปล่า เอาคำถามแรกคนโคราชเป็นคนไทยหรือคนลาวครับไม่ทราบฮะ แต่คนโคราชประกอบด้วยคนอย่างน้อยสองกลุ่มใหญ่คือหนึ่งกลุ่มพื้นเมืองดั้งเดิม ซึ่งนับถือหมาเป็นบรรพบรรพชนบรรพบุรุษเป็นบรรพชน รูปหมาที่อยู่ข้ามเขาข้ามเขาจันงาที่สีคิ้ว เป็นหมาผมคิดว่าสวยที่สุดในโลก มีอวัยวะเพศตัวผู้เบลอเลยสวยงามมากคลาสสิกที่สุด คนที่เชื่อว่าหมาเป็นบรรพชนตัวเองน่ะมีเกือบครึ่งโลกหรือมีมากกว่าครึ่งโลก แล้วยังสืบทอดมาจนถึงตำนานเรื่องพระนอนจักรีที่จังหวัดสิงห์บุรี ที่เกิดพระนอนจักรีขึ้นก็เพราะลูกเนี่ยไปฆ่าพ่อ ถามว่าทำไมลูกฆ่าพ่อ เพราะว่าแม่บอกว่าพ่อน่ะเป็นหมา เลยฆ่าพ่อไปเลยพอฆ่าแล้วถึงได้รู้เลยอ่ะพ่อกูดีกว่า เลยต้องสร้างไว้ล้างกรรมพระนอนจักรีเพราะฉะนั้นความคิดเรื่องนี้มันมีสืบทอดมาจนตั้งถึงที่พระนอนจักรีรุ่นอยุธยานะครับ เราควรจะยกย่องลูกหมาศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ แล้วทำความเข้าใจเพราะมันมีนิทานหลายกลุ่มชนในเซาท์อีสต์เอเชียที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยบรรพชนเป็นหมา ไม่งั้นเขาไม่เขียนรูปหมาไว้นะครับ หมามันเป็นสถานที่พิธีกรรมไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วบริเวณเขาจันงามเปรียบเสมือนโบสถ์วิหาร สำหรับทำพิธีกรรม หมายังเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่นำพันธุ์ข้าวจากฟ้าลงมาให้มนุษย์ปลูกกิน ที่กวางสีมีภาพเขียนสีหมานี่ หมามาหึกมายเกือบโตเท่ากับภูเขาทอง เพราะเขาถือว่าหมาเป็นผู้นำพันธุ์ข้าวมาให้เพราะฉะนั้นถึงปีจะต้องทำพิธีบูชายัญ เคารพหมานะฮะ ส่วนคนโคราชอีกกลุ่มเนี่ยคือคนที่เคลื่อนย้ายขึ้นมาจากอยุธยาเนื่องจากพระเจ้าแผ่นดินอยุธยามายึดครองลุ่มน้ำมูลแล้วก็เลยเคลื่อนย้ายคนจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาขึ้นมาอยู่ที่โคราชบริเวณที่เป็นเมืองนครราชสีมาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นภาษาพูดจึงไม่เหมือนกับคนพื้นเมืองดั้งเดิมที่พูดตระกูลภาษามอญเขมร สำเนียงพูดโคราช คือสำเนียงเหน่อสำเนียงหลวงอยุธยา สำเนียงหลวงอยุธยานะครับสำเนียงพูดโคราชทุกวันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าไทยโคราชไทยโคราชกันเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเพลงโคราชจึงเป็นตระกูลเดียวกับเพลงฉ่อย ภาคกลาง คนโคราชตัดผมเกรียนนุ่งโจงกระเบนแบบเดียวกับเขมรเพราะอยุธยาละโวเป็นพวกเดียวกับเขมร ใช้วัฒนธรรมเขมร เพราะฉะนั้นคนโคราชจึงเล่นเพลงแม่ศรี อันนั้นหลายปีที่แล้วนะครับ ลิเกเนี่ยมันไปหากินที่อื่นไม่ได้หรอกนอกจากโคราช เพราะนอกจากโคราชแล้วไม่มีใครเขาดูลิเกเขาดูหมอลำกันเขาฟังหมอลำ ลิเกจึงมาหากินได้แค่โคราช ผมมากินเหล้าอยู่แถวสถานีรถไฟบ้านลิเกนี่หลายหลายปีมาแล้วนะฮะมาเผาศพครูบุญยังเกตคงก็มาหากินลิเกอยู่นี่ สังเกตดูได้ลิเกเหนือสุดอยู่ที่นครสวรรค์เกินนครสวรรค์ขึ้นไปไม่มีใครดูลิเก ตะวันออกเฉียงเหนือสุดก็มาอยู่แค่โคราชนอกเหนือจากนั้นไม่มีใครดูลิเกนะครับไอ้นี่เป็น พยานอย่างดี คำถามโครงกระดูกที่อยู่ตามหลุมฝังศพเช่นที่บ้านทานปราสาทบ้านโนนวัด หรือในหนังสือโคราชของเราสงสัยว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นคนเฉยๆ